ครับสวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับพี่ๆนะนะนะครับ ผมช่างเสนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตผลงานนะครับ ให้พี่ๆนะนะลูกค้านะครับที่ ที่สั่งมาได้ชมกันเนาะ เดือนนี้ก็ เฉพาะของลูกค้าที่สั่งมาก็เหลือ ตัวยกไอตัวผายิงหนู เหลือผายิงหนูสองสองสอง สองสองกระบอก นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่อนะตัวนี้ผายิงหนูลูกของลูกค้า มีสองบอก นะครับสองอันเนี้ย พรุ่งนี้ก็ลุย ชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับก็ ที่ทำมาสองสามวันก็ได้เนี่ยครับที่ที่เสร็จแล้ว นะที่เสร็จแล้วก็มีหกท้ายแล้วก็ตัวหกท้ายนี้ ไอตัวนี้ผมทำทำทำไว้เนาะ ตัวนี้จะทำทำเก็บไว้เผื่อลูกค้าแบบว่าลูกค้าอยากได้เลยก็ นะไม่ต้องรอคิวก็คือสั่ง ซื้อไปได้เลยเนาะจะเป็นทรงกำคอทั้งหมดนะแต่ว่าจะทำไว้เฉพาะ ท้ายกระรางนะครับก็คือเจาะช่องไกลปีกอะไรเรียบร้อยเนาะ ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้สเปคแบบไหนก็พร้อมยิง นะครับลูกค้าก็สั่งมาสมมุติอยากได้ปีกสี่ห้าห้าสิบแบบนี้ก็เดี๋ยวก็สั่งอะไรมาประกอบให้ติดให้นะครับ ก็คือจะขึ้นจะขึ้นรูปไอจะทำท้ายกระรางแล้วก็ ไว้เนาะ ของลูกค้าก็นี่ครับที่ลูกค้าสั่ง ตัวนี้ก็ยังไม่ทันได้เก็บรายละเอียดนะตัวนี้ของพี่อาร์มเนาะเนี่ยครับ นะครับเป็นไม้ประดู่นะครับ ทรงกีตาเหมือนเดิมที่เขาสั่งครับสวยงาม นะครับนี่ครับ ตัวนี้ยังจะเจาะตรงที่เว้ามือนิ้วมืออยู่นะ นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะขึ้นรูปให้ ไม้ประดู่ลายประดู่ลายครับชุดนี้ลายสวย แล้วก็ลำนี้ก็ของพี่วิเชียนนะครับพี่วิเชียนสั่งมา เนี่ยครับคุณวิเชียน ตัวนี้เขาจะเอาไปทำ ไอตัว เอาไปทำธนูนะครับตัวนี้เอาไปทำธนูนะครับพี่เขาสั่งไปทำธนูนะครับ เนาะพี่ก็สั่งไปทำธนู ตัวนี้ก็คือจะเจาะนะพี่เขาจะไปเจาะใส่นะใส่คัน นะครับใส่คันธนูเนาะ แล้วก็วาง นะครับวางเหล็ก วางเราแกเนาะ นะครับ เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับเนี่ยครับ ไม้ประดู่นะครับผมลาย นะ ลายสวยแน่นอน นะครับเนี่ยครับ พี่ก็สั่งมาจัดจัดให้ได้นะครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้ตรงท้ายนี่ก็เป็นเป็นทรงของผมทำท้ายนี้ แล้วก็ตรงด้านหน้านี่พี่เขาอยากได้แบบนี้นะครับเขามีแบบมา มีแบบมาก็แบบประมาณนี้นะครับก็ทำให้ออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวตัวในในใน ที่พี่ส่งรูปมามันจะเป็นกำคอธรรมดา ตัวนี้ก็พี่เขาอยากได้เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ ก็จัดเป็นกำคอล่องนิ้วให้ แล้วก็ของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่สั่งมาเป็นท้ายเปล่า นะครับ เป็นกำคอแนบแก้ม นะครับ ได้หมดนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเนาะสั่งมาได้ เป็นกำคอแนบแก้มมีมีแนบแก้มนะ มีร่องเนี่ยเห็นไหมครับ แนบแก้มไม้ประดู่นะครับ เหมือนเหมือนลายเหมือนลายชิงชันนะเหมือนลายตั๊กแตนเลยนะครับ ตัวนี้ ลายเหมือนลายตั๊กแตนเลย นะครับ ตัวนี้พี่เขาไปใส่รางอลู นะครับรางอลูมิเนียม ถ้าลูกค้าอยากได้พร้อมยิงนะครับถ้าลูกค้าอยากได้พร้อมยิง พร้อมใช้งานเป็นรางอลูมิเนียมเนาะ เป็นรางอลูมิเนียมนี่ก็คือ ถ้าสมมุติลูกค้าอยากได้ ไม่อยากได้รางรางแบบของผม นะไม่อยากได้รางแบบของผม ก็คือแบบที่ผมมีประมาณสัก โอ้เยอะนะครับรางอลูที่ผมมีก็คือมีมีเยอะนะครับน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าแบบนะประมาณสิบ สิบแบบประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็คือสามารถสั่งได้สมมุติลูกค้าอยากได้ราง ท่านอื่นรางบอลแท็ก แบบนี้รางบอลแท็กของช่างละแบบนี้นะครับ หรือว่า อยากได้ราง ราง เค วัน นะอยากได้ราง เค วัน ของช่างคิวแบบนี้นะครับ ก็คือ ก็สามารถสามารถสั่งได้นะครับ สั่งได้ก็คือสมมุติ ลูกค้าสั่งกับผมนะครับ แต่ตัวรางอลูนี้อยากได้เป็นราง เค วัน หรือรางบอลแท็กแบบนี้นะครับเนาะ ลูกค้าก็สามารถสั่งสามารถสั่งได้นะครับ ก็คือ นะครับ ผมก็จะไปสั่งกับช่างเขามามาประกอบให้นะครับ ราคาก็ตกลงราคากันเนาะ แต่ถ้าช่างเขาขายให้ผมราคาก็ ราคาเท่าๆกันกับที่ผม รับมาของช่างวิษณุนี่ ถ้าราคาเท่ากันผมก็คิดเป็นราคาของผมเนาะปกติ อย่างถ้าสมมุติแบบนี้พร้อมยิงเนาะถ้าเป็นของผมพร้อมยิง นะครับ ถ้าเป็นกำคอไม่ไอมีมีตัว แนบแก้ม นะครับของผมจะอยู่ที่สามเอสามพันสี่นะครับสามพันสี่ร้อยบาทแต่ถ้าไม่มีมีแนบแก้มนี่ก็คือสามพันสามนะครับ สามพันสาม มีตัวแนบนี่สามพันสี่ ตัวร่องนิ้วสามพันห้านะครับ นะครับมือสอดสามพันหกนะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับผมก็คือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นรางตัวอื่นก็สามารถสั่งสั่งมาติดให้ได้นะครับ นะราคาก็คุยกันครับนะต่อรองราคากันได้ครับผมเนาะ ราคาก็ลดลดลดได้นะครับลดได้นิดนิดหน่อยนะ สามารถคุยกันได้ครับพี่เนาะ นะครับ แล้วก็มีตัว ตัวมือสอด มือสอดตัวนี้ก็คือผมทำไปสอยดาวเนาะอย่างที่ผมแจ้งมาเนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับยังไม่ได้กัด กัดออกตรงนี้กัดออกเนาะ เอาไปเอาไปบริจาคงานสอยดาวมือสอดนะครับตัวนี้ มือสอด แอล สาม เลยนะครับนี่ ครับมือสอด จับขวา โอ้ใครได้ไปก็ นะครับ ถือว่าดวงดีเนาะงานสอยดาว เพราะว่ามันมันเยอะ นะครับเยอะ ก็ผมบริจาคปีละกระบอก นะครับปีปีที่แล้วก็กระบอกหนึ่ง ปีนี้ก็กระบอกหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยให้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 แบบ มีตังค์เยอะๆก่อนนะครับค่อยบริจาคสักเยอะๆหน่อย <laughs> นะครับ ค่อยบริจาคให้เขาลุ้นกันทีแบบ สองกระบอกแบบนี้เนาะสองบอกสามบอก นะครับอันนี้ก็ช่วยๆกันไปเนาะเผื่อ นะครับคนแถวบ้านแถวได้เอาไว้ไปหาอยู่หากินนะครับแถวอื่น นะครับ แล้วก็มันเหมือนแบบมันเหมือนผมที่ผมทำบริจาคก็คือมันเหมือนมัน มันเปิดตลาดพูดง่ายเหมือนเหมือนเปิดเหมือนเปิดตลาดเนาะ เพราะว่าแถวบ้านนี้แถวบ้านมันไม่ค่อยมีมีคนเล่นกันเนาะ แบบนี้แถวบ้าน แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับเพราะว่าหนึ่งที่ไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่า มันไม่มีที่ให้ยิงนะมันมีอยู่นะมันมีหนองห้วยมีเยอะนะครับแต่ว่า มันจะยิงได้แค่เฉพาะเป็นฤดูฤดูหนาวแบบนี้นะครับฤดูหนาวฤดูเดียวแบบนี้เนาะ ฤดูฝนนะครับฤดูฝนเวลาฝนตกน้ำมานะครับ ปลาปลาไม่ได้น็อกเหมือนอยู่ในแถวกรุงเทพนะครับปลาไม่ได้น็อกน้ำแบบนั้นเนาะ ก็คือฝนตกน้ำมาก็แค่ปลาขึ้นมาเนาะก็ไปหาดักตะข่ายไปอะไรแบบนี้นะครับ นะครับจะเอาปืนไปยิงไปปืนไปยิงแบบนี้ไม่มีนะครับไม่มีปลาน็อกเนาะ ก็คือจะยิงได้เฉพาะ ฤดูฤดูหนาวแล้วก็จะยิงเป็นพวกปลาช่อนแบบนี้นะปลาช่อนปลากระสูบ ชะโดนี่หูหายากเนาะ ก็เลยมันมันก็เลยลุกก็เลยคนคนแถวละแวกใกล้ๆนะครับแถวบ้านมันไม่ค่อยมี นะครับมันไม่ค่อยมีแต่แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นเยอะเพราะว่าตั้งแต่ เออตั้งแต่ที่ผมทำหน้าไม้ยิงปลาเนี่ยมานะตั้งแต่ที่ผมทำมาเนาะก็ แต่ก่อนก็คือเขาจะกลัวด้วยนะครับก็คือเขา คนแถวบ้านนี่จะกลัวด้วยก็คือมัน แบบว่าเวลาถือออกไปข้างนอกบ้านไปไปหายิงปูยิงปลาเขากลัวตำรวจจะจับนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเขากลัวมัน นะครับเขากลัวตำรวจจะจับกลัวมันจะผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าคนแถวบ้านนอกเนาะคนแถวบ้านนอกไม่รู้นะครับบางทีไม่รู้นะครับ เนาะ บางทีเห็นก็นะครับมันมันไม่ค่อยมีเลยแหละนะครับช่วงที่ก่อนที่ผมจะเริ่มทำเนาะไม่ไม่มีไม่มีเลยแหละแถวแถวบ้านนะไม่มีนะครับ จะมีก็คือแค่เป็นผายิงหนู นะครับแล้วก็เป็นดำยิงดำยิงนี่คือมีนะครับดำยิงนี่มีเพราะว่ามันมีเขื่อน ดำยิงนี่มีแต่ว่ายิงบนบกนี่ ไม่มีนะครับแล้วก็จะเป็นยิงหนูไปเลยเนาะ มันเริ่มจะมีมีแพร่หลายนะครับแถวละแวกบ้านผมเลยนี่ครับมันจะมีแพร่หลายก็ตอนเริ่มเริ่มที่ผมผมมาทำนี่แหละครับเพราะว่า มันผมเริ่มเปิดตลาดนะก็คือแบบว่าเขารู้ไงแต่ที่แรกเขากลัวตำรวจจับเนาะ เขากลัวตำรวจจับ พอเราทำไปทำมาเนาะเขาก็เห็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะศึกษามานะครับว่ามันไม่ผิดกฎนะมันไม่ผิดกฎหมายอะไรนู่นนี่นั่นมันเดี๋ยวนี้ก็ผ่านมาปีสองปีก็ เริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับทีนี้เริ่มเห็นเยอะสะพายไป ผ่านไปผ่านมาก็พอเห็นเห็นพอเห็นพอสมควรอยู่แล้วก็สังเกตจากที่ ลูกค้านะครับลูกค้าแถวบ้าน บ้านใกล้ๆเคียงละแวกใกล้ๆเคียงมามาซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์เสริมก็คือเป็นยาง ลูกดอกพวกกระบอกสายแบบนี้นะครับแว่นตานะครับก็เห็นมามาซื้อกันแบบ ก็มามาซื้อกันเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนนี้ผมผมทำแรกๆนี่ไม่ไม่มีเลยนะครับ จำได้เลยครับปีที่ปีปีแรกนะครับ ปีแรกที่เริ่มทำนะครับไม่มีเลยนะครับ นะไม่มีเลยนะครับลูกค้าที่ว่า แถวบ้านเราจะมาซื้อลูกดอกกระบอกสายแบบนี้ ไม่มีเลยครับนะไม่มี นะครับเริ่มมาปีที่สองปีที่สองมาก็เริ่มเออพอมีพอมีบ้างนะครับพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็แบบนานๆเนาะ แต่พอตกมาปีที่สามนะครับที่สามนี่ก็ที่สามที่สี่นี่ก็โอเคครับทีนี้โอเคเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเริ่มหนาหนาขึ้นเพราะว่าเขาจะรู้ด้วยว่ามัน มันไม่สงสัย มันมันไม่ผิดกฎหมายเนาะ ปีแรกๆเขาอาจจะแบบว่าไม่รู้ไงเนาะคนบ้านนอกไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่กล้ายิงทีนี้ก็เห็นพอสมควรอยู่ครับเยอะพอสมควรอยู่แต่แต่ไม่ได้ใช่ว่ามันมันเป็นปืนของผมนะที่เขาที่ที่เขาเอาที่สะพายไปสะพายมานะแถวบ้านผมก็คือ เขาจะสั่งเป็น ไองานค่ายนะครับงานค่ายงานค่ายก็คือพวกที่ ราคาพันกว่าบาทประมาณนี้ครับพันกว่าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าที่เขาเห็นขายตามเพจแบบนี้ครับที่ราคาย่อมเยาเนาะเพราะว่าป่ามันไม่ได้เยอะเขาเอาแบบ เขาเอาแบบว่าพอได้ยิงนะพอได้ยิงพอได้หายเสี้ยนประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มหนา นะครับก็เริ่มเริ่มหนาขึ้นนะครับ นะครับที่ผมเอาไปก็คือ นะครับเหมือนโปรโมทนะครับที่ผมเอาไปร่วมบริจาคเขาด้วยก็เหมือนโปรโมทของตัวเองเนาะเหมือนโปรโมทบางทีเนาะ บางทีเขายังไม่รู้แบบนี้ถ้าเกิดบ้านอื่นบ้านไกลได้ไปโหของท่านไหนวะประมาณนี้ <laughs> นะครับของของของใครวะนะครับประมาณนี้ ได้มาจากไหนเราก็มี มีสติกเกอร์โลโก้เราอยู่เนาะประมาณนี้มันก็จะโปรโมทไปในตัวเนาะแล้วก็ เหมือนการเปิดตลาดไปในตัวเพราะว่าเราเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันจะมีที่เขาคุยกันไอเขาจะคุยอยู่ว่า ไอตัวนี้มันผิดกฎหมายไหมนู่นนี่นั่นเขาจะคุยกันแล้วก็มันจะเป็นเหมือนการเปิดตลาดไปในตัวของมันนะครับเนาะมันจะประมาณนี้นะครับที่ผมเอาไป <laughs> นะครับ โอ้แพร่มมาเยอะแล้วผมเนี่ยนะครับนอกเรื่องหน่อยนะครับ <laughs> นะครับนอกเรื่องนะ เนี่ยครับ ก็ตัวกำคอที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ยังไม่ได้ติดนะครับยังไม่ได้ติดไอตัวนี้ เพราะว่ากาวร้อนมันหมดครับเนี่ย นะครับยังไม่ได้แปะตัวนี้เนาะยังไม่ได้แปะให้ เพราะว่ากาวร้อนหมดพอดีว่าจะซื้อมารอบเที่ยงก็ลืมนะครับนี่ครับกำคอที่ลูกค้าสั่งมาพร้อมยิงลายสวยๆเลยครับลายมันโหดๆ นะครับลายโหดๆเลย นะครับประดู่ลายนะครับมีตามีอะไรนะครับสวย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่อ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยต่อเดี๋ยวจะลุย นะพายิงหนู สองอันนี้แล้วก็ตัวนี้ที่ผมทำเก็บไว้เนาะ เบอร์อ๋อลืมบอกนะเบอร์ที่ลูกค้าซื้อก็ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ยังมีว่างอยู่นะครับ ก็ยังมีว่างอยู่ครับผมนะเบอร์นะที่ผมออกเบอร์ไอตัว ไอตัว ยกยิงเนาะยกยิงไม้พยุงลำนั้นเนาะ นะครับ ตัวนั้น ถ้านะนะท่านไหนสนใจก็โทรมาก็ได้นะครับหรือทักไลน์มาหาผมก็ได้นะครับ ที่ผมออกเบอร์ก็ เหลือเหลือเยอะพอสมควรอยู่ครับเบอร์ก็ยังเหลือเยอะอยู่พอได้ลุ้นกันนะครับ มันไม่แน่นะครับก็คือซื้อไว้นะครับ แปดสิบนะผมออกเบอร์ละแปดสิบบาทไม่แน่นะซื้อเบอร์เดียวได้เฉยเลยแบบนี้โอ้โหคุ้มตายห่าเลยผมว่า <laughs> นะครับ แปดสิบบาทได้ได้ได้ปืนยิงปลากระบอกหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อ นะครับลูกค้าซื้อแบบนี้นะครับออกทุกงวดนะที่ผมออกออกทุกงวดนะที่ที่ผมผมออกเบอร์มา แต่ว่าไม่ได้ออกเบอร์มานี่ก็นานพอสมควรเนาะ น่าจะหูยหลายเดือนนะครับหลายเดือนที่ผมไม่ได้ออกเบอร์มาก็คือทำให้แต่ลูกค้าทำให้แต่ลูกค้าก็ไม่ได้ออก เนาะ บางทีมีหลุดจองมาก็ลูกค้าคิวถัดไปก็รับไปรับไปก็ไม่ได้ออกเนาะนานนานนี่เพิ่งมาออกนะครับ ล่าสุดล่าสุดคนที่ได้ นะล่าสุดที่ผมจำได้น่าจะเป็น มือสอดนะครับมือสอดปืน มือสอดปืนศูนย์เปิดข้าง นะครับ คนที่ได้ไปก็คือคนอยู่สกลนครเหมือนกันนี่แหละครับแต่ว่าพี่เขาไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะเขาซื้อเบอร์กับผมไป ผมผมพี่เขาน่าจะได้ไปในราคาเท่าไหร่ผม เบอร์ละเจ็ดสิบบาทหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เจ็ดสิบผมน่าจะออกเบอร์ละเจ็ดสิบหรือเปล่าตัวก่อนไม่แน่ใจนะบอกน่าพี่เขาซื้อสองเบอร์ ซื้อสองเบอร์นะครับ พี่เขาซื้อสองเบอร์ก็ได้ไปนะโอ้โหครับ ไม่แน่เนาะ พี่เขาไปคุ้มเลยนะแถมพี่เขาไปเขา เขาไม่ได้ใช้นะเพราะว่าพี่เขามีอยู่แล้วเขาสั่งเขาสั่งกับผมนี่แหละนะเขาสั่งกับผมเขาได้ไปก็ไม่ได้ใช้นะครับ ว่าแกมีแกก็ขายต่อเลย <laughs> แล้วแกได้เงินยิ้มแป้นเลยนะครับยิ้มแป้นเลยนะครับ ร้อยสี่สิบบาทพี่แล้วเขาถามมาว่าตัวราคาปืนของผมที่ที่ได้ไปราคามูลค่ามันเท่าไหร่ ผมก็แจ้งไป ถ้าสมมุติแบบตัวนี้นะครับไอตัวยกยิงไม้พยุงลำนี้ก็คือปกติราคาที่จะขายก็คือมันจะอยู่ที่ห้าพันห้านะครับห้าพันห้าร้อยบาท นะ ถ้าสมมุตินะนะซื้อสองเบอร์ร้อยแปดสิบบาทนะได้ไปเอาไปเอาไปขายนะครับสามพันก็กำไรแล้วนะครับ <laughs> นะถ้าไม่งั้นก็เก็บไว้ยิงนะครับเป็นไม้พยุงก็เก็บไว้ยิงก็ได้นะมันเป็นไม้มงคลเนาะเก็บไว้พยุงนะครับหนุนนำค้ำจุงประมาณนี้นะครับไม้พยุงนะครับไม้มงคล ไม้สิริมงคลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแพร่มให้พี่ๆนะนะได้ฟังกันหน่อย <laughs> นะครับไม่ได้แพร่มมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ